นะ เราไม่ทะเลาะกันนะ
ถึงมาไงถึงมาที่นี่ไงก็มาคุยกัน
ได้พี่จำเอาไว้แล้วกันนะว่าวันใดที่พี่เหนื่อยล้าก็จะมีผมมาเคียงข้างกับพี่โอเคป่ะ
เพื่อนกินกินไหนกินด้วยตีกันฉันป่วยถึงเวลากินบอกด้วยป่วยก็หามเพื่อนไปกินนะ
เราจะไม่ทอดทิ้งกันนะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง ทอดแล้วต้องกินอย่าไปทอดทิ้งกว้าง
รักกันรักกัน
อ้าวไม่ชอบทอดทิ้งทั้งนั้น
มุ่งเอาของตัวเอง เขาก็สาเล่นคนละทอดบอกคนละทอดกันอะไรก็ว่าไปนี่
ไม่ว่าผม นอน รับให้เขาหน่อย
จะไปมุ่งอยู่แต่ของตัวเองอะรักไหมรักไหมอยู่นั่นอะ
เราไม่ขัดใจเขา
เข้าใจแต่ก็ควรขัดมุกให้พี่เขาหน่อย
เพราะว่า เรารัก
แล้วไอ้บอลน่ะมีปัญหาอะไรที่บ้าน
เองนั่งยังไม่เห็นมีปมอะไรเขาบ้างเลย
จะไปมีอะไรล่ะพี่ผมก็อยู่บ้านตกกลางคืน6 โมงเย็นผมก็อาบน้ำผมชุดขาวนั่งสมาธิ
โอ้โหดีซะหน้าถีบนะมึงเนี่ยนะ
ดีซะน่ารักเชียวนะ
แล้วผมก็
ดีซะเหลือเกิน
8 โมงผมก็ตื่นมากวาดรอบบ้าน
โอ้โหพ่อบ้านด้วยเนาะ
นี่เขาสุดยอดแล้ว
นะ
ล่าสุดนี่ บ้านนี่ชื่อใครนะบ้านหลังใหม่อะชื่อใครนะชื่อเมียโอ้โหเอามือมาเลยที่ทางเดียวกันเลยเนี่ยนี่ก็บ้านชื่อเมียเหมือนกันเราสองคนนี่เป็นตลกที่ไม่ธรรมดาไม่เหมือนคนอื่นนะ
ใช่ฮะ ยังไงอะ
มีชื่อเสียงแต่ไม่มีทรัพย์สิน นี่โคตรเท่เลยนะ
บอกได้คำเดียววันหนึ่งอะถ้าเลิกไป ยังก็หมา
เพราะฉะนั้นก็ดูแลเขาไม่เป็นไรหรอกเราก็ยอมมันไปเมีย
แต่มากินนี่มันสบายใจพี่
ใช่
ดูที่บ้านนะจะกิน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 พอกินปุ๊บก็เดินตามมาแล้ว เดินตามมาวุ่นวายแล้วมันน่ารำคาญกินกับเพื่อนกับฝูงมันอิสระกว่า
แต่นั้นรำคาญไหนก็เห็นเมียก็ดีนี่
ฮะ
ก็หลอกเพื่อนๆมากินดัมมี่แม่เรา
โอ้โหไอ้นั่นก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ไม่อยากอยู่บ้านไม่อยากเห็นภาพบาดตาบาดใจอะแม่เราก็อยู่คนเดียวแม่เราก็ตีไม่ค่อยจะทันคนอื่นเขาแม่งพาเพื่อนกระเทยมา 3-4 คนแดกไพ่แม่ผม
เอามาลุมเหรอ
ใช่
สงสารแม่รัดจังเลย
โอ้โหพี่วันละ 2-3 พันผมสงสารแม่ผมมาก
แม่มันก็ทำตัวเก่าเนี่ยเอามาเลยมาเลยมาเลยไม่กลัวใครทั้งนั้น
ล่าสุดเดี๋ยวข้าว เดี๋ยวเอาข้าวไปกินบ้านนะลูก ว่างๆมาเล่นไพ่ที่ลูกเนี่ยมาว่าแม่ก็โดนไปอีก 3,000 ลูก
แต่ก็โดนตลอด
เสียแล้วก็ไม่ท้อด้วยขยันโทรตามเขา
ซื้อบ้านใหม่แล้วเนี่ยซื้อบ้านใหม่แล้วเนี่ย
ครับพี่
ใครซื้อบ้านใหม่ครับ
บอลเนี่ย
ซื้อบ้านใหม่เหรอครับ
เอามึงอาศัยเขาอยู่มึงไม่รู้เหรอ
ในเรื่องไม่รู้จักกันสิ
โอ้โห
คนขาย
ได้ข่าวบ้านอื่นมีขโมยบ้านพี่ไม่ค่อยมีขโมยเลยฮะ
นี่
เลี้ยงหมาเหรอ
ไอสัตว์นี่6 โมงเช้าไม่นอนเลย พอขโมยจะมาขวดเบียร์กูแกกูแก
<laughs>
มีบ้านใหม่กันแล้ว
ผมจะบอกว่ามีบ้านใหม่เนี่ยครับก็ต้องมีหม้อใหม่ด้วยครับนี่ ผมขอแนะนำเลยครับนี่
อะไรอะ
หม้อฝาอบสมายครับกระจายความร้อนได้ทั่วถึงครับนี่แล้วก็ตัดไฟนะครับ ตัดไฟอัตโนมัติทันทีที่ยกฝาแบบนี้ครับ
เดี๋ยวไปหนึ่งเดี๋ยวไปเอาคุยเลยพูดเลยเด็ดๆ
ไม่ผมตกลงกันแล้วถ้าผมพูดคล่องเนี่ยห้ามอินเสิร์ตผมนะนี่ ใช่กลับไปเลย
โอ้
จริงครับ
ลองดูลองดู
เริ่มใหม่เลย
เริ่มใหม่ครับถ้ามีบ้านใหม่แล้วก็ต้องมีหม้อใหม่ด้วยครับผมนี่ผมขอแนะนำนี่เลยครับหม้อฝาอบสมัยคุณจะทำให้ผมเสียสมาธิสิครับ
อย่านะเขาต่อรองกันไว้
ผมขอแนะนำนะครับนี่ครับหม้อฝาอบสมายครับกระจายความร้อนได้ทั่วถึงนะครับตัดไฟอัตโนมัติทันทีนะครับที่ยกฝาแบบนี้
เฮ้ย แม่ดีเลยกำลังจะหาหม้ออบอยู่พอดีเลยว่าแต่ว่าหม้อนี้มันอบได้อย่างเดียวเหรอพี่
ไม่ใช่อบได้อย่างเดียวครับ
ยังไงบ้าง
ไม่ว่าคุณจะทำต้มผัดแกงย่างนะครับก็ทำได้เลยครับผม
จริงดิ
และที่สำคัญนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยแถมยังรีดไขมันได้อีกด้วย สุขภาพดีได้ทุกเมนูแน่นอนครับผม ไม่ต้องอินเสิร์ต
เทคเดียวเทคเดียวเลย
เฉียบเลยอะ
ไอ้เหี้ยทอดหาย
แกงย่างทอดหาย โอเคไม่ว่าจะต้มทอดแกงย่างก็ทำได้ทุกเมนูครับผมนี่รับรองเลยครับว่าสุขภาพดีได้ทุกเมนูแน่นอนครับผม
เฮ้ย แม่ เฉียบเลยดีเลยอย่างนี้ จัดให้ผม1แพ็คเลย
หนึ่งหม้อ
จัดให้ผม1หม้อแล้วกันเดี๋ยวเอาไปไว้ที่บ้านใหม่
มึงที่ซื้อของมั่วไปหมด
พี่สั่งอาหารหน่อยดิ
เอาได้อยากทานอะไร
ผมขอสั่งเป็นแกงผัดผงปูกะหรี่หน่อย
ผัดผงกะหรี่ก็ผัดผงกะหรี่
พี่
ถามเขาก่อนจานเท่าไหร่ปูผัดผงกะหรี่ร้านเขาอะ
จานเท่าไหร่พี่
2,400
เฮ้ยทำไมแพงจังอะ
อ๋อค่าปู400อีก 2,000 เป็นค่ากะหรี่ แต่ตอนนี้ปูมีแต่กะหรี่หมด เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนี่ยกะหรี่กลับบ้านหมด ตัวยาก
ผงกะหรี่หายากอะดิ ไม่อยาก
ไอ้นี่ได้ยินกะหรี่แล้วสะดุ้ง
เอาพี่ดื่มกันไปนะเดี๋ยวพี่เอ้ยเอาอะไรมาเติมให้พวกนี้มาด้วย
หัวค่ะเมียมาแล้ว พี่แจ๊ดทำไมไม่ชวนเพื่อนๆไปกินข้าวที่บ้านคะ
นี่มันเป็น Google Map ไงรู้กูอยู่ไหนทุกที่หมดเลยนะฮะบอกมันไม่ต้องมาไม่ต้องมา อายคนอื่นเขา
แจ๊ดใจเย็นดิคุยกับเมียดิ
ก็ดูมันดิ
หนูก็เตรียมของกินมาให้พี่แจ๊ดเยอะแยะเลยกับเพื่อนๆด้วย
ไหนหอบหิ้วเลยมาพี่เห็นถืออะไรมาเต็มไปหมดเลย
หนูก็มีต้มเห็ดต้มไก่ต้มหน่อไม้ปลากระดีซุปหมูผักเกี๊ยม
ผักเกี๊ยมอะไรฮะ เบียร์ผักเกี๊ยม
ไปคุยไอ้หนึ่งมาปะเนี่ย
เอาใหม่ได้ไหม
เอาใหม่
ได้เลยได้เลยมีอะไรมาฝากบ้าง
หิ้วอะไรมาบ้างลูก
หนูก็เตรียมต้มเห็ดต้มไก่ต้มหน่อไม้ปลากระดีซุปหมูผักชีกะหล่ำปีต้มน้ำปลาจ้า
ไอ้แจ๊ดกินดิอาหารตลกทั้งนั้นเลย
ตลกไหนเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยผมไม่ชอบมันชอบมาติดตลกอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าก็มันชอบตลกอ่ะ
ผมคนซีเรียส
ไปบ้านไอ้ตั๊กเอลซี่ที่ทำอะไรนะแกงเป็ดอะไรที่ทำให้
แกงอะไรนะ
แกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลฉู่ฉี่มัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตก
นี่ทำให้อร่อยโอ้โหน่ากินน่ะ
ผมมีก็รักพี่นะ พี่รักผมไหม
รัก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 
รักกันจนมันตายนะ
ใช่ใช่
นี่คือเพื่อนนี่คือพี่น้องรัก
ทำไมเราต้องนั่งฟังเขาพูด
แล้วผมรักพี่นะ
รู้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 ชนชนชนกิน
ชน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 
เฮ้ยทำไมตอนนี้แจ๊ดเครียดเลยนักหนานี่เมียก็พยายามทำให้ยิ้มนะเว้ย
น่ารำคาญน่ารำคาญ
ทำไมเนี่ยหนูเตรียมของที่พี่แจ๊สชอบมาเยอะเลยเห็นไหม
เขาบอกว่าหนูไม่ค่อยแบบเอาใจเขาไม่รักเขา
ไม่เอาใจไม่รักตรงไหน
เขาบอกในนี้แบบว่าต่อหน้าเพื่อนทำไมแบบกลัวแบบมีผู้ชายอื่นป่ะ
ไม่มีนะคะ
ถ้าต่อหน้าเพื่อนไหนหอมโชว์ด้วย
หอมโชว์
ไม่ต้องเลยเว้ย
ไม่เอียงมาทำไม
ต้องอย่างนี้กับข้าวมาดูดิลูกกับข้าว
เนี่ยหนูก็
มีอะไรบ้างอ่ะดูดิยกมาดูดิลูก
มีต้มยำ
ต้มยำ
แล้วก็ต้มจืดนะคะแล้วก็ผัดกะเพราหมูกรอบเนี่ยพี่แจ๊สชอบทั้งนั้นเลยแล้วก็นี่ยำวุ้นเส้นรวมมิตร
ยำวุ้นเส้นใส่อะไรอ่ะ
หมูยอ
อ้าวรู้ได้ไงพี่แจ๊สชอบกิน
เฮ้ยก็รู้สิ นี่หนูเป็นเมียเขานะ
เดี๋ยวแก่เลยพี่หลุยแก่ดิไป
ไปดูที่พระมายังไป
เดี๋ยวมาใส่บาตร
เดี๋ยวจัดการให้จัดการให้เอาเลยเดี๋ยวเอางี้ละกันเดี๋ยวก็กินอะไรอยากได้อะไรเดี๋ยวก็พี่ก็สั่งให้กินแล้วกัน
อากาศร้อนในช่วงนี้
มากี่คนนะ
ร้อน
มากี่คน
1 2 3 4 5 5 คน
อ่ะ5 คน
เดี๋ยว
กินไหม
เดี๋ยวมันไม่ใส่จานอ่ะ
ใส่จานทำไมมึงเพื่อนกันก็กินรวมกันเงี้ยดีประหยัด
ประหยัดได้ไงอ่ะเอ้า
ทำไมอ่ะ
คนบ้าอะไรเขามากินข้าวอย่างเงี้ยเอาแกงใส่เข้าไปในถุงข้าวเปล่าเนี่ย
เราสมถะไง กินแบบพระทิเบตไง
เคยกินเหรอ
เคยกินนี่
อ่ะ
กินให้ดู
มึงก็ทำให้มันยากไง
ทำไง
เอางี้เดี๋ยวพี่ป้อนทุกคนเลยแล้วกัน เองกินก่อนเลยคนแรก
ไม่เป็นไร อิ่มแล้ว กินข้าวมาแล้ว
พี่ไม่ได้กินข้าวไม่ใช่เหรอ
อ๋อพี่ยังไม่ได้กิน เฮ้ย
อ๋อปูดไหมคะ
กลางพื้นไหนเนี่ย
อร่อยใช่ไหมคะ
สุดยอดเลยอะ
เริ่มสกปรกขึ้นมากเลยนะ
เอางี้แจ๊คเอางี้ครับแจ๊คเองใจเย็นๆนะ กับเมียเองอะใจเย็นเดี๋ยวพี่ส่งเหล้าให้กินแล้วกันเอาน้ำแข็งกี่ก้อน
เฮ้ยพี่หลุย มือล้างอย่างเรา ที่คีบมี
ยังไม่ต้องยุ่งยังไม่ต้องยุ่งคือพี่แจ๊ดเนี่ยเขาชอบแบบนี้เขาชอบน้ำแข็ง2 ก้อน นะแล้วเวลาลินเนี่ยจะต้องลินแบบไม่ประมาณ45 องศาห้ามมีฟอง
ใจขนาดนี้สุดยอดอ่ะ
เฮ้ยหาเมียอย่างนี้ยากนะเว้ย
ไม่ได้แล้ว
อะไรปกติ
นี่อะไรเนี่ย
ก็เบีย เย็นๆ
มึงใส่น้ำแข็งมาทำไมอ่ะ มึงก็รู้ชอบกินเบียร์ร้อนๆอ่ะ
ฮะ
พี่แจ๊ดกินเบียร์เย็นๆ
ใครบอกมึงไม่สังเกตเองอะมึงไม่เอาใจใส่ครับปกติก่อนกินเบียร์ว่าเบียร์ไปต้มก่อน พอเดือดปุ๊บก็ใส่แก้วกินเลยบ้าปะเนี่ย
เบียร์เฮียกินแล้วร้อน
เอ้า กาแฟยังมีกินกาแฟเย็นกาแฟร้อนเลยนี่ก็เหมือนกันเบียร์เย็นเบียร์ร้อน
พี่ชอบกินร้อนๆเหรอ
ก่อนเอาใจเข้าไป
อากาศยิ่งร้อนๆอยู่
กอดเอาใจเข้าไป
ไม่เป็นไรนะ
ไม่ออกโป่งๆก่อนลูก
ไม่ออก
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่
โป่งๆกันแล้วโป๊ะเลยลูก
อากาศยิ่งร้อนๆอยู่
อากาศร้อนใช่ไหมคะเดี๋ยวดูแลนะ
ค่อยๆเช็ดนะหนู คนเมาก็อย่างนี้แหละ
เอาใจแฟนดีจังเลยอ่ะ
ดีขนาดนี้
ใช่
ดีขึ้นไหมนิสัยมึงเนี่ยฮะดีขึ้นไหม ฮะ
จะตบเมียทำไมเนี่ย
ฮะ
แต่ผมเองก็รักพี่มาก
ฮะเล่นหัวได้ไงเนี่ยฮะให้เกียรติบ้างเพื่อนอยู่เยอะแยะ
ก็พี่บอกพี่ร้อนอ่ะ
เดี๋ยวเช็ดเองได้ไม่ต้องมายุ่ง
แจ๊ด
เฮ้ยใจเย็นนะแจ๊ด
ฮะ
เกรงใจพี่
พี่ดูมันดิมันทำอย่างเงี้ยผมไม่พี่ชอบปะล่ะ
ก็รู้แล้วก็เป็นผู้หญิงอ่อนแอไปทำมันทำไม
ใจร้าย
ทนไม่ไหวเอาเลิกไปเลย
เมียสวยขนาดนี้
หนูจะอยู่กับใครอ่ะ
ไอ้นะ
หนูจะอยู่กับใคร
เอ้า แตงกวามาละอยู่ในตู้เย็นเยอะแยะ
ไอ้แจ๊ดคุยกับเมียดีๆคุยกับเมียดี
ๆผมไม่ชอบมันไงพี่
นี่มึงไปหาที่ไหนได้ในสวยขาวขนาดนี้แจ๊ด
โถพี่
หน้ามึงก็ไม่ได้หล่อเหลา
สภาพเนี้ยนะ ตาหน้าเลยถ้ามันเลิกกับผมนะใครจะเอาผม
ใครจะเอามันดิ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือแจ๊คจะเลิกกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงดูเหมือนจะเลิกแล้วอะ
เลิกเลยผมไม่ได้จะเลิกวันนี้ผมจะพูดมานานแล้วเลิกไปเลย
ทำไมบอกเลิกกันง่ายๆอ่ะพี่แจ๊ด
มันสร้างภาพพี่จะไปเชื่ออะไรมัน
สร้างภาพเหรอวะ แต่พี่จงจำไว้เลยนะว่าผมกับพี่เนี่ยเราจะรักกันจนตาย
เข้าใจไง
รู้ใช่ไหมเราจะไม่ทอดทิ้ง
เฮ้ยที่หลังนะถ้ามันมามึงบอกมึงต้องมาชวนกูเลยนะมึงรู้ไหม
ก็มัน บอกให้นัดพี่มาเนี่ย
เฮ้ยโอเคอันนี้คือมึงจะเลิกใช่ไหมเนี่ย
ผมเลิก
กูก็ ดูอยู่นานนะเมียมึงก็ดี
ผมไม่ไหวแล้วอย่างผมจะไปอยู่ไหนก็ได้พี่ชีวิตผมอ่ะผมขับรถผมไปโอ้โห
นี่เลย
แอคได้เลย
ดูอยู่นานแล้ว
อะไรอ่ะตั๊ก
อย่าเลยน้อง ใบสำคัญการหย่า
เซ็นก่อนเลย
อย่าเลย
พร้อมเปล่าแค่นั้นแหละ
แจ๊ดเซ็นเลย เซ็นด้วย
เลย
เฮ้ยคิดดีๆก่อนนะ
เซ็น
อย่าเลย เฮ้ย ใจเย็นแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด เมียมึงใจเย็น
โอ้เสียดายของวะ
เซ็นเลยแจ๊ด
เลย
นี่มึงไปซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย
สองคนก็
เลิก
หย่ากันเรียบร้อยแล้วนะ
ขาดแล้ว
จดทะเบียนสมรสใหม่เลยน้อง
กับใคร
แต่งกับพี่
เฮ้ย
แต่งเลย
แบบนี้เลยเหรอคะ
นี่แหละ
ผมให้
แต่งกับพี่น้อง
ผมให้
เฮ้ยกูก็เอา
พี่เอาไปเลยผมให้
ชัวร์นะ
ให้
เซ็นเลยน้อง
หนูต้องเซ็นไหมคะ
เอาหนูแล้วแต่หนูเลย
เลือกเลยลูก
อย่าทำประชดอย่าทำประชดใครนะเอาจริง
ๆถ้าเกิดผัวมันแย่แบบนี้ผัวคนนี้ดีกว่าเยอะน้อง
ชอบแบบเนี่ยชอบไหมฮะแบบบนเตียงป่าเถื่อนอะเนี่ยเลยตรงจอด นี่เลยตรงจอด
อย่าเพิ่งไปขายของดิ อย่าเพิ่งไปขายของดิวะ
แต่หมู่บ้านต้องอยู่ท้ายซอยเลยนะห่างๆหลังอื่นหน่อย ตัวแรกๆโอ้โห
เซ็นเลย
หนูกลัวเพียงอ๋อ หนูไม่เอาหนูกลัว
รับรองขึ้นสวรรค์ทุกวันเลย เซ็นเลยเซ็นเลย
มันเลิกมันหย่ากันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เซ็นเลย
เอาแล้วหนูชอบเขาเหรอไปเซ็นกับเขาอะ
ก็เขาบอกให้หนูเซ็น
เหรอแล้วหุยชาบูไม่ว่าเหรอลูก
เดี๋ยวนะสรุปว่าหนูเซ็นแล้วใช่ไหมเนี่ย
เซ็นแล้วไงสมรส
เซ็นแล้วนะ โอเค ฟัดได้ใช่ไหมตอนนี้ แต่ว่าจงจำเอาไว้นะครับว่าผมแม่งรักพี่นะ
ใช่
นี่แม่งแม่งหมด
ถ้ามึงรักเขาขนาดนี้มาเอาไว้นี่ไปด้วยมึงเชื่อกูเหอะ
โอเคเอานี่คือผมได้แล้วไง ได้เข้าไปเป็นเมียแล้วไง ใช่ไหม ผมรักพี่มาก
เอางี้นะ เอาไปอีกใบ
เฮ้ยไปเอาไปอะไร
มึงสองคนอ่ะเซ็นซะ รักกันยิ่งกว่ากูอีกเนี่ย
เซ็นมีแบบว่าเมาแล้วห้ามแพร่ม ถ้ารู้ว่าเมาก็แยกย้ายกลับบ้าน ไม่ต้องนั่งปมอะไร มึงเซ็นเลยกูเซ็น
ไม่แต่มึงต้องรู้ครับ
กูรู้แล้ว
พี่ว่า มันน่าจะไปกินเหล้าชงผมไปอีกนะ
ก็เข้าใจ
เซ็นเลย
เซ็นเลย
ตี 4 ตี 5จะไม่โทรหายตู้
อะไรนะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ